ายปีแล้วใครที่ขายของออนไลน์หรือทำนายหน้า Affiliate แล้วอยากเสียภาษีให้ถูกต้องและประหยัดที่สุด แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงมีทางออกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำคอร์สสอนแม่ค้าและนายหน้าร้านค้าออนไลน์ให้ยื่นภาษีเป็นคำนวณเองเป็นเรียกว่าเรียนจบเนี่ยสามารถไปยื่นภาษีเองได้เลย นี่ก็คือบรรยากาศการสอนของแพรนะคะ ไม่ใช่มาตั้งกล้องเฉยๆแล้วก็ถ่ายแบบง่ายๆนะคะ เรียกได้ว่ากลัวภาพไม่สวยไม่ชัด รวมถึงมีสไลด์การสอนที่เรียกว่าสวยงามมากๆ แล้วก็เข้าใจแบบง่ายๆเลยค่ะ ตัวเนื้อหาเนี่ยนะคะ ถือว่าอัดแน่นมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการปูพื้นฐานให้รู้จักในเรื่องของประเภทเงินได้ วิธีคำนวณภาษี การสมัครและการยื่นแบบ การประหยัดภาษี และปิดท้ายด้วยกฎหมาย e-payment ที่ทุกคนต้องรู้เลยนะคะ ส่วนราคานะคะก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หากใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ